ไม่ได้ให้สโนคอยแม่ง
มาแล้ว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 
ไม้รับมาดิไม่เอาไม่เอาไม่เอาเล่นตรงรถเฮ้ยไม่เอาเล่นตรงรถไม่เล่นตรงรถ ไม่เล่นตรงรถไม่เล่นตรงรถเชื่อกูอย่าเล่นตรงรถเว้ย
ค่อยๆค่อยๆออกซ้ายมาค่อยๆรับแบนก่อนรับแบนก่อนรับแบนก่อนอย่ารีบ
มึงเล่นซ้ายไป เปิดแล้ว
ข้างหน้าบวกแล้ว
พี่บวกเลยบวกเลยบวกเลย
แม่หัวตาย
สวย
รอได้รอได้อยู่ค่อย
ซ้ายเยอะซ้ายเยอะ
ไปดันไปดัน
เยอะที่โคตรต่ำเลย ที่โคตรเสียเปรียบค่ะ
ขวาก่อนดิกินคืนขวาแม่งก่อนเลย
ซ้ายซ้ายเพื่อนโดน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 
ข้างหลังดันมา
ซ้ายเพื่อนโดนเฮ้ย ซ้ายไปเล่นซ้ายหน่อย
เอาผมยากเอาผมยาก กูไปชุบได้
โทษ
ข้างหลังเยอะดันไป
ชุบแล้วชุบแล้ว
ผมตายพี่
ไอ้ตัวชุบพี่พี่บ๊อบ
มังถอยได้มั้ง
สวยพี่
เฮ้ยไม่มีใครกันเลย
พี่มืดผมตายพี่มืด
โอเคโอเค
ชุบไปกูยิงให้ชุบไป
ยุบหน่อยยุบหน่อยพี่ตัน
มันชุบมันชุบเฮ้ยมันชุบมึงเห็นไหมน่ะ
ดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อยดู
เฮ้ย
ตัวพี่ไอ้เข็มกูแคนเซิล
มันได้ยินมึงอ่ะมึงย้ำกูหน่อยดิแหวน
ไม่เกิดหรอไอ้ไม่เกิดไม่เกิด
ชุบแล้วป่ะชุบแล้วป่ะ
เอาชุบเยอะเฮ้ยมึงสับมีดมาเลยใครเล่นไม้อ่ะไม่ต้องเล่นไม้แล้ว มึงเล่นมีดไปเลย
หน่อยชุบหน่อยตรงรถตรงรถ
มาชุบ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 มา
แล้วยิงให้อยู่ไม้อ่ะเอาดิให้ปีเตอร์เล่นปีเตอร์เล่น ไป ไอ้เหี้ยบางกูงงมึงไอ้ควาย ไม่ต้องเล่นไม้แล้วเล่นมีด เล่นมีดมาชุบเยอะ
ไอ้เข็มไอ้เข็มกูอยู่ซอกรถเห็นปะ สันเด้งได้เปล่า
สับไม่เยอะจังวะไม่เยอะ
มึงไปตัดตัวชุบหน่อย
ไอ้นายมันทำอะไรอยู่
เฮ้ยช่วยหน่อย
เฮ้ยพี่
กูนี่กูเหี้ยเพื่อนแทงกูเยอะเฮ้ยมึงเล่นมีดเลยไม่ต้องเล่นไม้ฟังกูดิ
โอ้ยพี่บังโดนพี่
ช่วยหน่อยตรงนี้มึงดันมาตรงนี้หน่อย
เล่นมีดเยอะๆไม้ไม่ต้องเล่นแล้วมึงจบมึงปิดมันน่ะ ไม้ไม่ต้องเล่นไม้ไม่ต้องเล่น
เพื่อนหน่อย
เฮ้ยมันจะมาฆ่าอีกแล้วครับพี่ มันจะมา
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยหน่อยพี่
อะไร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 เอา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 ลูกเอาเอาลูกเอาลูก
ลุกเด็กลุกเด็ก
เอาลูกลูกเอาลูกเอาลูกไอ้ลูกลูกไอ้
ด้วยครับ
อย่าเพิ่ง
แล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
มาชุบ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 
ช่วยเลยคนนึงไอ้เพื่อนช่วยเลยก่อน
ตรงนี้ เข็มตรงนี้
โอ้โหน้องของพี่
มาชุบเยอะเฮ้ยปิด กระโดดไว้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  กระโดดไว้น้องเวลาโดนมีดไล่อ่ะ แปรเล่นไป
ระวังแวนโดนลูก
ห่วยเหี้ยบังไอสัตว์เอ้ยยัดมา
reset เพื่อนหน่อย reset เพื่อนหน่อย
มึง reset อะไรมึง reset ไม่ได้แล้ว แม่มาเชกูได้เล่นละกูเล่นปืนมานานละมาดิดิ ขอเล่นมาเชดิ ไอ้เหี้ยกูเล่นแต่ปืน
ได้ชุบได้จ้า
เอาดิ
กูยิง
อย่าปล่อยมันตายเอออย่าปล่อยมันรอดไปเคลียร์
มันหมดหรอปะไม่ต้องชุบแล้วปะหมดแล้วปะ
ผมไม่ต้องชุบปล่อย
ไม่ต้องชุบแล้วไม่ต้องชุบแล้ว
ชุบแล้ว
ไม่ได้เล่นเหรอเอาจริงนะกูยิงอย่างเดียวกูยิงยับอ่ะกูแทบไม่ได้เล่นอ่ะเมื่อกี้
ดีแล้วเพื่อนดีแล้วเพื่อนดีแล้วกูรอพี่ครบ